สวัสดีครับผมนายชิชายุยงครับวันนี้จะมาต่อวงจร ควบคุมโดยตรงกระบอกสูบสองทางครับ ลมมาที่ regulator ไปที่ จุดจ่ายลม จากวาล์ว พี ซี ของจุดจ่ายลมมาที่ ข้อต่อร่วม จากข้อต่อร่วมไปที่วาล์ว P ของ ปุ่มกดกลับด้วยสปริงตัวที่หนึ่งครับ จาก วาล์ว A ของปุ่มกดกลับด้วยสปริงไปที่วาล์วหนึ่งของกระบอกสูบสองทางครับ จากจุดต่อร่วมไปที่ วาล์ว P ของปุ่มกดกลับด้วยสปริงตัวที่สองครับ จากวาล์ว A ของปุ่มกดกลับด้วยสปริงตัวที่สองไปที่ วาล์วสองของกระบอกสูบ สองทางครับ